ในวันรุ่งขึ้น พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์เข้าไปฉันอาหาร ในบ้านของพราหมณ์ เมื่อพราหมณ์ได้จัดเลี้ยงอาหารแก่พระพุทธเจ้าเรียบร้อยแล้ว ก็ได้กล่าวถามปัญหาในท่ามกลางประชาชนจำนวนมาก ที่เข้ามาร่วมฟังคำถามของพราหมณ์ พราหมณ์ผู้นี้ไม่เคยเลื่อมใส พระพุทธศาสนาเลย แต่ครั้งนี้ ได้นิมนต์พระพุทธเจ้าให้มาฉันอาหารในบ้านของตน เพื่อซักถามปัญหา ประชาชนจำนวนมากจึงมีความสงสัยในพฤติกรรมของพราหมณ์ และอยากฟังว่าพราหมณ์จะถามปัญหากับพระพุทธเจ้าในเรื่องใด พราหมณ์ได้กราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่า คนไม่เคยบูชาพระพุทธองค์ ไม่เคยให้ทาน ไม่เคยฟังธรรม ไม่เคยรักษาอุโบสถศีล เพียงแต่ทำกุศลกรรม เอาใจมาเลื่อมใสพระพุทธเจ้า แล้วได้ไปเกิดในสวรรค์ คนประเภทนี้มีอยู่หรือไม่ พระพุทธองค์ได้ทรงเฉลยปัญหากับพราหมณ์ว่า ทำไมท่านมาถามปัญหานี้กับเรา มัฏฐกุณฑลีมานพเทพบุตรของท่าน ได้ตอบปัญหานี้แก่ท่านแล้วไม่ใช่หรือ ว่าเขาได้เอาใจเลื่อมใสเราเพียงอย่างเดียว แล้วได้ไปเกิดในสวรรค์ พราหมณ์ถามว่า มัฏฐกุณฑลีบอกเรื่องนี้แก่เขาเมื่อไหร่ พระพุทธเจ้าได้ตรัสตอบว่า มัฏฐกุณฑลีบอกแก่ท่านเมื่อวานนี้ พระพุทธองค์ได้นำเรื่องการสนทนากันระหว่างเทพบุตรกับพราหมณ์มาเล่าให้มหาชนผู้ประชุมกันอยู่ณที่นั้นได้ฟัง และยืนยันต่อพราหมณ์ว่า ผู้ที่เพียงเอาใจเลื่อมใสในพระพุทธองค์เพียงอย่างเดียว ไม่ต้องทำบุญอย่างอื่นเลย จะได้ไปเกิดในสวรรค์มีจำนวนมาก พร้อมทั้งมัฏฐกุณฑลีมานพ บุตรของท่านด้วย ประชาชนได้ฟังพระพุทธดำรัสของพระพุทธเจ้าแล้ว ยังมีความสงสัย เพื่อกำจัดความสงสัยของมหาชน พระพุทธเจ้าจึงทรงอธิษฐานให้ มัฏฐกุณฑลีเทพบุตรลงมาเฝ้าพร้อมทั้งวิมาน สิ้นคำอธิษฐาน มัฏฐกุณฑลีเทพบุตรพร้อมทั้งวิมานก็ปรากฏ และเทพบุตรได้ลงมาจากวิมานมาเฝ้าพระพุทธเจ้า และกล่าวยืนยันเฉพาะหน้าพระพักตร์ของพระพุทธเจ้า และต่อหน้ามหาชนว่า ตนได้ไปเกิดในสวรรค์ ได้ทิพยสมบัติเช่นนี้ เพราะทำบุญเพียงเอาใจเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าเท่านั้น มิได้ทำบุญ อย่างอื่นเลย มหาชนที่มาประชุมกันณที่นั้น ก็สิ้นความสงสัย ได้โห่ร้องยินดีมีความอัศจรรย์ ในพระพุทธคุณเป็นอย่างยิ่ง เพียงแต่ทำจิตเลื่อมใสในพระพุทธองค์เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ก็ได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรเสวยทิพยสมบัติในสวรรค์ ท่านทั้งหลาย อาตมาภาพได้นำเรื่องมัฏฐกุณฑลีมานพ มาเล่าเป็นตัวอย่างของคนที่มีจิตคิดดี และประกอบความดีได้รับความสุข ขอสรุปเรื่องมัฏฐกุณฑลีว่า มัฏฐกุณฑลีนั้น เป็นผู้มีจิตใจประเสริฐ มีบิดามารดาไม่เลื่อมใสในพระศาสนา มีบิดาเป็นคนตระหนี่จัด ไม่ยอมแม้แต่จะพาลูกไปรักษาในยามเจ็บป่วย เพราะเกรงจะสิ้นเปลืองเงินทอง ได้รักษาบุตรแบบอนาถา จนกระทั่งบุตรผู้น่าสงสารต้องป่วยหนัก เมื่อใกล้ตาย พระพุทธเจ้าได้เสด็จไปโปรดให้เขาได้เห็นพระองค์ เกิดความเลื่อมใสเท่านั้น แล้วมัฏฐกุณฑลีเพียงแต่เอาจิตใจเลื่อมใสพระพุทธเจ้าอย่างเดียว เพราะไม่มีโอกาสทำบุญด้วยวิธีอื่นได้ ผลบุญนั้นทำให้มัฏฐกุณฑลีได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรมานพ มานพผู้นี้จึงจัดว่าเป็นผู้ไม่ประมาท ได้ทำบุญด้วยดวงจิตในวาระสุดท้ายใกล้สิ้นชีวิต จึงเป็นตัวอย่างของพุทธศาสนิกชนเป็นอย่างดี ที่ไม่ควรประมาทในการทำบุญในพระพุทธศาสนา เป็นการยืนยันว่าพระพุทธเจ้าพระบรมศาสดาของเรานั้น พระองค์เป็นเนื้อนาบุญของชาวพุทธเป็นอย่างยิ่ง จึงขอเชิญพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย นับถือพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง แล้วทำบุญกุศล เมื่อมีจิตคิดดี และสร้างแต่กุศลดีเช่นนี้ ชีวิตย่อมมีแต่การประสบพบแต่ความเจริญรุ่งเรือง เสวยความสุขในโลกนี้และในโลกหน้า ประการที่สาม มีวิธีปฏิบัติเพื่อฝึกจิตให้คิดดีอย่างไรนั้น ท่านทั้งหลาย จิตใจของเรานั้น เราสามารถที่จะฝึกได้ด้วยการให้คิดแต่เรื่องดีงาม เรื่องที่เป็นบุญกุศล ที่สำคัญคือฝึกจิตให้มีสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นถูกต้อง เมื่อคนเรามีความเห็นถูกต้องแล้ว ก็จะทำถูกและพูดถูก ตรงข้ามกับจิตเป็นมิจฉาทิฏฐิแล้ว ก็จะทำผิด พูดผิด และต้องทำชั่ว พาให้ตนเองเดือดร้อน พระพุทธองค์ได้ตรัสเตือนไว้ว่า จิตที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ตั้งไว้ผิดที่นั้น ย่อมทำให้บุคคลทำชั่วเลวร้ายได้ทุกอย่าง ตรงกันข้าม ถ้าตั้งจิตให้เป็นสัมมาทิฏฐิแล้ว เขาก็จะทำความดีสูงขึ้นไปได้ทุกอย่าง จึงขอเชิญชวนญาติโยมสาธุชน มีสัมมาทิฏฐิในดวงจิต ประกอบแต่บุญกุศลคุณงามความดีกันเถิด ความดีนั้นจะติดตามตนไปทุกภพทุกชาติเหมือนเงาตามตัว เพราะเงานั้น จะมีประจำตัวบุคคลอยู่เสมอ จึงมีคำกล่าวว่า ถ้าเป็นคนแล้วต้องมีเงาประจำตัว ถ้าไม่มีเงาแล้ว ไม่ใช่คน คือผีนั่นเองใช่ไหมโยม จึงเปรียบได้กับบุญกุศล ที่มนุษย์สร้างไว้ ย่อมติดตามไปทุกที่ทุกเวลา อาจจะเร็วบ้าง ช้าบ้าง ตามอำนาจวิบากของกรรม พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า เราจะเป็นไปตามความคิดในใจเรา ถ้าคิดดี เราก็จะทำดี ถ้าคิดชั่ว เราก็จะทำชั่ว นี่คือกฎของธรรมชาติ ศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ คือใจของตัวเอง จิตใจที่จะทำให้เรา ทำผิดได้ทุกที่ทุกเวลาจริงไหมโยม ในอวสานแห่งพระธรรมเทศนา อาตมาภาพขออธิษฐานจิต อ้างอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจบุญกุศลที่ท่าน ทุกคนได้ร่วมบำเพ็ญมาในโอกาสนี้ จงเป็นภาวะปัจจัย อำนวยความสุขและความเจริญก้าวหน้าสถาพร แก่ท่านทั้งหลาย และขอให้ท่านทั้งหลาย ได้อุทิศส่วนบุญกุศลนี้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วหน้าเทอญ การแสดงพระธรรมเทศนาเรื่อง ใจคิดดีมีความสุข ก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้